พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลก เสนอ ตอนที่ 23 เรื่องยสกุลบุตรบรรลุพระอรหันต์ ขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมแก่บิดายสกุลบุตรพิจารณาตามธรรมที่ตนได้เห็นและได้รู้แจ้งแล้ว จิตของยสะก็พ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่น ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่า ขณะที่กำลังแสดงธรรมแก่บิดาจิตของยสกุลบุตรได้พ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่น ยสกุลบุตรไม่ควรจะกลับไปเป็นคฤหัสถ์บริโภคกามเหมือนครั้งก่อนอีก เราพึงคลายอิทธาภิสังขารนั้น เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงคลายอิทธาภิสังขารแล้ว เศรษฐีผู้บิดาได้เห็นยสกุลบุตรนั่งอยู่จึงกล่าวกับยสกุลบุตรว่า พ่อยสะ มารดาของเจ้าโศกเศร้าคร่ำครวญถึงอยู่เจ้าจงให้ชีวิตแก่มารดาของเจ้าเถิด ยสกุลบุตรหันหน้ามาทางพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์จึงตรัสแก่เศรษฐีผู้บิดาว่า คหบดียสกุลบุตรได้เห็นแจ้งธรรม ด้วยญาณทัศนะเพียงเสขภูมิเหมือนท่าน แต่เมื่อเธอพิจารณาภูมิธรรมตามที่ตนได้เห็นและได้รู้แจ้งแล้ว จิตของยสกุลบุตรพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นยสกุลบุตรควรหรือที่จะกลับไปเป็นคฤหัสถ์บริโภคกามอีก เศรษฐีผู้บิดากราบทูลว่า ข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าถูกแล้วยสกุลบุตรไม่ควรกลับไปเป็นคฤหัสถ์เช่นเดิมอีก เศรษฐีผู้บิดากราบทูลว่าการที่จิตของยสกุลบุตรพ้นจากอาสวะทั้งหลายนั้นเป็นลาภของเธอยสกุลบุตรได้ดีแล้วพระพุทธเจ้าข้า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า มียสกุลบุตรเป็นปัจฉาสมณะ รับภัตตาหารของข้าพระพุทธเจ้าเพื่อเสวยในวันพรุ่งนี้เถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับดุษณี ครั้นเศรษฐีผู้บิดาทราบการรับนิมนต์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ลุกขึ้นจากที่นั่งถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้ากระทำประทักษิณแล้วกลับไป ยสกุลบุตรเป็นบุคคลแรกที่บรรลุพระอรหันต์ทั้งที่ยังอยู่ในเพศคฤหัสถ์ เมื่อเศรษฐีผู้บิดากลับไปแล้วไม่นาน ยสกุลบุตรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระพุทธเจ้าข้า ขอข้าพระองค์พึงได้บรรพชาพึงได้อุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเธอ จงเป็นภิกษุมาเถิด แล้วตรัสต่อไปอีกว่าธรรมอันเรากล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เถิด พระวาจานั้นแลได้เป็นอุปสมบทกรรมของยสกุลบุตร ครั้งนั้นมีพระอรหันต์เกิดขึ้นแล้วในโลก7 องค์ เช้าวันรุ่งขึ้น พระผู้มีพระภาคเจ้ามีท่านพระยสะเป็นปัจฉาสมณะเสด็จดำเนินไปสู่นิเวศของเศรษฐีประทับนั่งเหนือพุทธอาฏที่ปูลาดไว้ ลำดับนั้นมารดาและอดีตภรรยาของท่านพระยสะพากันเข้ามาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอนุบุพพิกถาคือแสดงทานกถาศีลกถาสัคคกถากามาทีนวกถา และเนคขมานิสังสกถาพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่า นางทั้งสองมีจิตสงบปราศจากนิวรณ์ มีจิตเบิกบานผ่องใสแล้วจึงทรงแสดงพระธรรมเทศนา ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งของพระองค์คือทุกขสัจสมุทัยสัจนิโรธสัจมรรคสัจดวงตาเห็นธรรมปราศจากธุลี ปราศจากมลทินว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวล ล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดาได้เกิดแก่นางทั้งสองณที่นั่งนั้น ดุจผ้าที่สะอาดปราศจากมลทินควรได้รับน้ำย้อมเป็นอย่างดีฉะนั้น มารดาและอดีตภรรยาของท่านพระยสะได้บรรลุธรรมได้รู้ธรรมแจ่มแจ้งแล้วปราศจากความสงสัยแล้วถึงความเป็นผู้แกล้วกล้าไม่ต้องเชื่อผู้อื่นนอกจากคำสอนของพระบรมศาสดา ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ภาษิตของพระองค์ไพเราะนักพระพุทธเจ้าข้าพระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายอย่างนี้เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืดด้วยตั้งใจว่าคนมีจักษุจักเห็นรูปดังนี้ หม่อมฉันทั้งสองขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระองค์จงทรงจำหม่อมฉันทั้งสองว่าเป็นอุบาสิกาผู้มอบชีวิตถึงสรณะจำเดิมแต่บัดนี้เป็นต้นไป มารดาและอดีตภรรยาของท่านพระยสะจึงเป็นอุบาสิกาที่กล่าวอ้างพระรัตนตรัยเป็นคู่แรกในพระพุทธศาสนา บิดามารดาและอดีตภรรยาของท่านพระยสะ ได้อังคาสพระผู้มีพระภาคเจ้าและท่านพระยสะด้วยขาธนียโภชนียาหารอันประณีตเสร็จพระจิต ทรงอนุโมทนาแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงชี้แจงแก่บิดามารดาและอดีตภรรยาของท่านพระยสะให้สมาทานและปฏิบัติตามธรรมที่ตนได้บรรลุแล้วเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขต่อไปในภายหน้าจากนั้นจึงเสด็จกลับ